สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ็ม จี พี นะครับ เอ่อวันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการสร้างลิงก์ เทเลแกรมนะครับ เพราะว่าการจองเครื่องขุด ในรุ่นที่สามนั้นเราต้องมีลิงก์เทเลแกรมนะครับกรอกลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนยังไม่ได้สร้าง user ยังไม่ได้ตั้งชื่อ user นะครับ ก็จะไม่มีลิงก์นะครับเป็นเหมือนแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับให้เราแตะที่สามขีดนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับให้เราแตะตรงนี้ครับ เพื่อไปดูว่าถ้าเราไม่ได้สร้างลิงก์ แล้วก็แตะตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะไม่มีตรงลิงก์ตรงนี้ให้เราคัดลอกเพราะเรายังไม่ได้ทำ เออยังไม่ได้สร้าง user นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาไปทำ user แบบง่ายๆนะครับเอาเราย้อนกลับคืนก่อนเนาะ พอเรามาหน้านี้นะครับ เราก็แตะตรงนี้อีกนั่นแหละครับ สามขีดนะครับ สามสี่ขีดนั่นแหละครับ แตะไปเลยครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่นี่ครับฟันเฟืองครับ แตะเลยครับ เห็นไหมครับตรงนี้ยังไม่ได้สร้าง user นะครับมันจะบอกให้เรา อ่านมันเป็นภาษาอังกฤษครับผมก็อ่านไม่ออกแต่รู้ว่ามันเป็น user เราต้องเราต้องสร้างตรงนี้นะครับ เอาให้เรา แตะตรงนี้เลยครับ พอเราสร้าง user แล้วเราจะได้มีลิงก์นะครับแตะเลยครับแตะเลย มันขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ตั้งชื่อเรานั่นแหละครับหรือจะใครจะตั้งชื่ออะไรก็ก็ได้นะครับ ผมก็จะตั้งให้ดูนะครับ O N G ถ้ามันเป็นสีแดงครับตรงนี้เป็นสีแดง ถือว่ามันชื่อชื่ออาจจะซ้ำกันหรืออาจจะยังไม่ครบ ตามที่เขากำหนดก็ได้ครับ ขอให้เราเพิ่มไปอีกครับ มันยังเป็นสีแดงอยู่ครับให้เราใส่ตัวเลขครับ เห็นไหมครับ จนมันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับ พอมันขึ้นสีเขียวแบบนี้เสร็จให้เรานี่ครับ ติ๊กตรงกากบาทครับติ๊กเลยครับ ติ๊กเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราก็จะมี เห็นไหมครับ username นะครับหรือมีลิงก์ให้เราคัดลอกแล้วครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่โปรไฟล์เรานะครับเพื่อจะไปลองคัดเรียกคัดลอกลิงก์ดูนะครับ เราก็ไปสามขีดอีกครับตรงนี้ครับ ง่ายมากเลยครับ แล้วกดที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับ อ้าวแล้วเราไปดูครับว่า ลิงก์เรามีให้เราคัดลอกยังติ๊กตรงนี้ครับสามจุดไข่ปลาครับ มีแล้วเห็นไหมครับนี่นี่คือลิงก์เราก็คัดลอกตรงนี้เลยครับไปวาง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมก็จะ แตะตรงนี้คำว่า copy เนี่ยนะครับ แต่แล้วนะครับเอาเราไปวางลองไปวางในไลน์ดูนะครับ ผมจะลองไปวางในไลน์ดูนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ดู ผมจะวางตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีโผล่มาแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปเราแหละ พอดีเน็ตมันไม่แรงรูปมันเลยยังไม่ขึ้นนะครับก็จะมีชื่อมันขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เวลาเราเอ่อ จองแบบจอง เอ่อเครื่องขุดเราก็ต้องเอาลิงก์เนี่ยครับไปเขามีที่ให้เราใส่ลิงก์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมา เพราะฉะนั้นลิงก์ตรงนี้สำคัญนะครับ เอาทีนี้ผมพาไปดูที่เทเลแกรมอีกรอบนะครับเนาะ สมมุติว่าเรา ไม่ไม่พอใจชื่อนี้นะครับ เราก็สามารถ ลบทิ้งได้นะครับ หรือจะแก้ไขก็ได้นะครับ ให้เรากดนี้ นะครับเห็นไหมครับ แก้ไข ก็เราตั้งชื่อใหม่ได้นะครับ แต่ เราไม่ต้องแก้ไขก็ได้ครับ ตั้งแล้วก็ตั้งเลยนะครับ ครับง่ายๆครับ ใครทำไม่ได้ก็เอาคลิป นี้ส่งให้เพื่อนดูนะครับ แค่นี้ ทุกคนก็ทำได้แล้วครับ ไม่ยากเลยนะครับ โอเคนะครับ วิดีโอนี้ก็คงเท่านี้นะครับ เพราะจะต้องทำ วิดีโอแบบเอ่อเฉพาะทางนะครับ จะไม่เอาอย่างอื่นปะปน เพื่อให้พี่น้อง ได้ดูกันแบบละเอียดละเอียดนะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ